สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับณวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องกิจกรรมอ่าพวกกล่องนะครับผมอ่าซึ่งเมื่อวานแอดไม่เห็นนะฮะมันจะมีมา สองอันนี้ใช่ไหมซึ่งอ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับแอดจะเปิดทั้งคู่เลยแต่ว่า วันนี้นะครับขอเปิดเป็น Alz ก่อนเป็น Magic Key นะครับ อ่ะขอรับมาหนึ่งอันนะครับ อ่ะพอเราได้อันนี้มาแล้วหนึ่งอันเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องหาคือ coin อันนี้นะครับ coin นี้เนี่ยมัน drop ได้จากมอนทุกตัวในเกมนะครับไม่ว่าคุณจะลงดัน นะฮะ บอท map นะครับ อ่าไม่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะขอแค่คุณตีมอนตายเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ทั้งหมดเลย นะครับ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้อะไรบ้างเนาะ อ่า เอ บี ซี ยู นะครับแล้วก็มาที่ Package Up นะครับ Alz นะครับเปิดมานะครับ อ่ะทีนี้มันก็จะ มีเห็นไหมมันจะบอกเลยว่ามันจะใช้ Magic Key ครับผม หนึ่งนะครับหนึ่งอันแล้วก็ coin สิบ coin นะครับผมก็ซื้อมานะครับแล้วก็เปิดนะครับกล่องแรกครับผม ปึ้งนะครับเราก็จะได้ Magic Key อันที่สองนะครับซึ่งเอาไปเปิดกล่องที่สองนั่นแหละนะครับอ่ะดีๆเลยก็จะคิดว่าน่าจะเป็นถั่ว superior หนึ่งวัน นะครับแล้วก็ถั่ว plus อีกหนึ่งวัน นะฮะ อ่ะถือว่าคุ้มนะครับกล่องนี้นะครับต่อไปครับผมกล่องที่สองนะ กล่องที่สอง อ่ะตรงนี้ใช้ยี่สิบ coin ครับผมกับ อ่า key อันที่สองนะครับเปิด ปึ๊บนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ key อันที่สามมาเนาะอันนี้จำไว้นะเพราะว่าเปิดกล่องเรื่อยๆมันก็จะได้ key มาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าตรงนี้ จำไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ของทุกชิ้นนะครับผมมันจะ น่าจะผูกมัดหมดนะฮะอ่า อ่ะตรงนี้ก็จะได้ถั่ว อี พี คูณพันมาหกชั่วโมง นะครับอันนี้จะเป็นอ่าถั่ว อี พี คูณพันของปีกนะครับอีกหกชั่วโมง นะแล้วก็ยาเกตเลเวลสี่ครับผมแล้วก็เวลดิกนะแล้วก็โทรโข่ง นะฮะอันนี้คือเลเวลสอง นะครับอ่ะทีนี้เราไปต่อกันที่เวลสามครับผม เวลสามเนี่ยอ่ะอย่าลืมนะครับว่ามันต้องจ่าย M ด้วยนะอ่ะอันแรกอ่ะ หนึ่ง M นะครับอันที่สองเนี่ย สอง M นะครับอันที่สามเนี่ย สี่ M ครับกับสามสิบ coin นะฮะ กดมานะฮะ เปิดครับ ปึ้งนะฮะ ก็จะได้เป็นอ่าอันนี้จะเป็นถั่วพัดสามวันนะครับผมถั่วซูบิเลียสามวันกล่อง กล่องนี้ถือว่าดีเลยนะครับเป็นกล่องที่สามเท่านั้น นะฮะแล้วก็ อ่า ยา เอ็ม เจ็ด ครับผมสิบห้านาทีนะ แล้วก็มียาคิติคลอนะครับสิบห้านาทีเหมือนกัน นะแล้วก็พวกไตเกิดนะฮะ อ่ะต่อไปครับผมเราไปดูกันที่กล่องที่สี่ เปิดครับ ปึ๊บ อ่ะ กล่องที่สี่เนี่ย อันนี้จะเป็นอ่ามานาที่แบบคุณจะปั๊มเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันมีอายุการใช้งานหนึ่งวัน ประมาณนั้น มันฟื้นฟูทีละ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับมานานะครับ แต่ว่าเป็นเลือดเนาะ ซ่อมเงินครับผม อ่า แล้วก็อันนี้ summon hero ครับ อ่า มันจะเป็น กดเรียกคนในปาร์ตี้อ่ะนะฮะ อ่า จะได้ไม่ต้องจ่ายเพชรนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเราว้าไปหาเพื่อน อ่า ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ครับผม มันเป็นถั่วคูณพันของ อี พี ปีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถั่วคูณ อี พี สิบสอง ชั่วโมงครับ อ่า หนึ่งพัน นะ ต่อไปครับผม ไปดูกล่องที่ห้า กล่องที่ห้าครับ ตรงนี้เป็นเงิน สิบหก เอ็ม แล้วนะ อ่า แล้วก็คอยนี่ห้าสิบ นะครับ กดมา อ่า กดเปิดครับผม ปึ้ง เอ่อ ตรงนี้ นะครับ เราจะได้มาเป็นไอ้ขวดเหลืองเนี่ย มันจะเป็นที่เพิ่ม อี พี ของ Merit อะนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยายาคลาสนะครับ อ่า ยาคลาส อันนี้จะเป็นยา Overlord นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นยา อี พี ปกติครับ อันนี้จะเป็น อ่า upgrade point นะครับ ก็คือแต้มล่อนะฮะ แต้มล่อ สองพัน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ พี Saver ผนึกมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อย อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น ยา อี พี ปีก ห้าล้าน นะฮะ อ่ะ ต่อไปครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปเป็นกล่องที่หกครับผม สามสิบสอง เอ็ม แล้วนะ อ่ะ สามสิบสอง เอ็ม ละ กดมา อ่า เปิด เอ่อกล่องที่หกครับผม อันนี้เป็น ดี พี Saver นะครับ ได้มาห้าสิบนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ชุบเหมือนกัน จะเป็นตายเกิดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นตายเกิดระดับ Superior นะ ประมาณนั้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นยา เอ็ม เจ็ด สิบห้า นาทีนะครับผม อันนี้จะเป็นยา Critical สิบห้า นาทีครับ อันนี้จะเป็นถั่ว Superior ห้าวันเลยนะ ห้า ห้าวันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถั่ว plus ห้าวันเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก อ่า ต่อไปครับผม ต่อไปจะเป็นกล่องที่เจ็ดนะฮะ อ่า กล่องที่เจ็ดซื้อมา กล่องที่เจ็ดเนี่ย หกสิบ หกสิบสี่ เอ็ม นะ ก็คือดูเหมือนว่ามันจะคูณสอง ต่อไปน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า โอเค ใช่ ต่อไปน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เจม อ่า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม ละนะครับ อ่า กล่องที่เจ็ดครับผม กล่องที่เจ็ดก็จะมี อันนี้ยาคลาสนะครับ อันนี้ยา อี พี Overlord นะครับ อันนี้ยา อี พี ธรรมดา นะครับ อันนี้ โอ้ อัปเกรด point ห้าพัน เลยนะ แต้มรอบ ห้าพัน เลย นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ พี Saver ครับ อันนี้จะเป็นอันสามร้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า ที่เพิ่ม อี พี Merit นะฮะ แล้วก็ อันนี้ ยา อี พี ปีกนะครับ อาร์ละ ห้า เอ็ม เลยนะ เออ ถือว่าได้เยอะมากเลยนะเนี่ย อ่า ต่อไปครับผม ต่อไปจะเป็นกล่องที่แปดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม ครับผมกับ ห้าสิบคอนะฮะซื้อมา อ่ะกดปึ้ง โอ้ อันนี้จะเป็นขนเงินครับผมแต่ว่ามันเป็นขนเงินที่มันยังไม่ได้ตีบวกมานะฮะอันนี้จะไม่ผูกมัดตัวละครนะฮะ อ่ะอันนี้จะเป็นที่เปลี่ยน ชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับอ่าอันนี้จะเป็นที่เปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงครับอันนี้จะเป็นการแตกขนเงินฮะ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น perfect core บวกสิบเอ็ดนะครับของขั้นขาว อ่า ถือว่าโอเคนะ เนี่ย ดีเนี่ยดีตั้งแต่การแตะแล้วก็เพอแล้วนะครับแต่ว่ามันผูกมัดตัวละครนะแต่ก็เก็บไว้ใช้เองได้นะฮะ อ่า ต่อไปก็ผมจะเป็นกล่องใหญ่ละนะครับกล่องใหญ่ อ่าอันที่เก้าเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก เอ็ม ครับผมกับห้าสิบคอยนะฮะ อ่ะกดซื้อมาก่อนนะครับ อ่ะกดอีกทีปึ้งนะฮะ อันนี้ นะครับเรามาดูกันก่อน อันนี้มันอันนี้มันเป็นที่เปิดตลาดกลางครับผมหนึ่งวัน ก็ก็โอเคนะฮะอันนี้เป็นโทรโข่งครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเคออสคอแบบผูกมัดนะฮะห้าสิบเมตรเนาะมันเหมือนกับว่าให้เราไว้ตีประดับอะนะฮะ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น Chaos Converser ครับผม อ่า แล้วก็อันนี้เป็น ผนึกชุดนะฮะอ่าเป็นผนึกชุดแล้วก็ Perfect Core บวกสิบสอง นะครับ อ่ะทีนี้ต่อไป ต่อไปกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่สิบ นะกดซื้อมา ปึ๊บ ห้าร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับผม ก็ ตี ตีประมาณสัก หนึ่งพัน เอ็ม นิดๆอะฮะ อ่ะคุณ หนึ่งพัน เอ็ม นิดๆคุณจะเปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยเพราะว่าตอนแรกแอดมี หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมอ่ะอันนี้ตีว่า หนึ่งพัน เอ็ม กว่าๆนะฮะคุณจะเปิดได้ทุกกล่องเลยแล้วก็คอยเนี่ยตอนแรกแอดมีห้าร้อยครับจ่ายไปประมาณสักสามร้อยห้าสิบประมาณนั้น นะฮะอันนี้คือการประมาณนะแต่คือมันจะใกล้เคียงแล้วเพราะว่าแอดไม่ได้แบบ นั่งหักลบให้แบบตรงๆนะครับใครแบบว่า เอ่อ กดจิ้มมาอยู่ก็คอมเมนต์ลงได้นะครับว่าจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะอ่ะ กล่องที่สิบครับเปิด อันนี้จะเป็นยาโอ้สิบวันว่ะ แสดงว่าไอ้หนึ่งวันที่ได้มารอบก่อนนี้แอดลบทิ้งเลยนะแล้วใช้แล้วใช้พวกนี้แทนนะฮะเป็นยาสิบวันเลยนะครับแล้วก็ Charm Ember ครับไม่บวกนะแล้วก็เป็นที่ปลดผนึกชุดครับผม อ่าแล้วก็ Perfect Core สิบสามครับที่ปลดผนึกชุดก็ผูกมัดไอดีนะฮะแล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นที่ลบ option สัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็การแตกครับผมการแตกขาวนะฮะแบบผูกมัดไอดีเหมือนกัน อ่า อันนี้คือทั้งหมดครับผม ประมาณนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวใครเผื่อว่าใครสงสัยไอยานี้นะฮะตอนนี้แอดมี เดี๋ยวนะ merit อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เนาะอ่ะเดี๋ยวเรากดดูนะครับ สามขวดนะครับกดปึ๊บ อ่ะแต้ม merit ครับผมอ่ะก็จะขึ้นมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมโอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นกล่องเงินประมาณเท่านี้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันที่ อ่ากล่องเพชรครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมจานตูนนะฮะคือแบบสนับสนุน ให้แอดมาเปิดกล่องอันนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับส่วนถ้าใครอยากสนับสนุนแอดครับผมสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะฮะกับช่อง YouTube ของแอด ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมแล้วก็อย่าลืมไปแอด Line Official ของเกม CabalMobile ด้วยครับผมมีแจกของทุกเดือนนะฮะโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน